ลดอายุผิวได้บ้าง สดชื่นขึ้น ดูเป็นเด็กขึ้น สดใสขึ้นอะไรเงี้ย สวัสดีครับ ต๋องเองนะครับผม วันนี้ต๋องอยู่ที่ SLC ครับ
이 순간이 good thing, good thing. 날 보는 너 good thing.
พออายุมากขึ้นเลยเลข3เนี่ย ผิวหน้ามันจะดูหย่อนคล้อย แล้วมีริ้วรอย มีรูขุมขนที่กว้างขึ้น ผิวที่มันไม่เรียบเนียน
คือ RadiESSE อะช่วยได้เลย เพราะว่า RadiESSE อะค่ะมันเป็น biostimulator คือมันเป็นตัวที่ใส่เข้าไปแล้วทำให้ไปกระตุ้นคอลลาเจนของร่างกาย ให้มันมีการสร้างเพิ่มขึ้น มันก็ทำให้ผิวโครงสร้างผิวมันมีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ดูเรียบเนียนมากขึ้น ดูมีความกระชับ แล้วก็ดูอ่อนวัยมากขึ้น
เฮ้ยมาเลยฮะ ตอนนี้เราเห็นเลยว่ามันจะมีตรงช่วงจอลายมาแล้วตรงนี้คือมันอยู่ได้ 2 ปีแล้วแล้วก็จะเป็น อิลาสตินหรือว่าคอลลาเจนเป็นเนื้อของเราเป็นเซลล์ที่ร่างกายสร้างขึ้นมาเอง
ดีมากเลยครับ
เห็นผลจริงๆ สมัยก่อนความงามเป็นเรื่องของผู้หญิงแต่ตอนนี้คือค่านิยมมันเปลี่ยนไปละไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงหรือเพศไหนก็ตามเนี่ยก็สามารถดูแลตัวเองได้เหมือนกันครับผมจบที่ SLC ฮะ
이 순간이 good thing, good thing. 날 보는 너 good thing.